เพิ่งสูญเสียคุณแม่จากโควิด สิบเก้า ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ อยากให้เชคให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านที่กำลังประสบเหตุการณ์แบบนี้เช่นกัน และนซีหัตคนในครอบครัวว่าต้องเดินหน้าต่อไปอย่างไรตามหลักการศาสนา
ประการแรกนี่แหละครับ ให้พึงดีใจกันเถิดคนที่เสียชีวิตในโรคระบาดนี่เป็นชะฮีดนะครับชะฮีดนี่ก็หมายถึงว่าได้ผลบุญใกล้เคียงกับผลบุญของคนที่เสียชีวิตในสมรภูมิ
โอ้โอ้
เราควรที่จะแอบดีใจมากกว่าที่จะเสียใจยังไงคุณแม่ก็อาจจะถ้าไม่มีโควิดนี่นะยังไงเขาก็อาจจะถึงวัยชราหรืออาจจะป่วยแล้วก็จะเสียชีวิตในวัยชราแล้วก็ป่วยโดยที่ไม่มีผลบุญนี้แต่นี่อัลลอฮ์ทดสอบเขาแล้วก็มาเสียชีวิตด้วยโรคโควิดนี่นะก็ถือว่าเสียชีวิตด้วยโรคระบาดนี่ก็ถือว่าเป็นชะฮีดเราก็แอบดีใจนี่เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าหะดีษบันทึกโดยบุคอรีอัลลอฮ์ให้โรคระบาดในประชาชาติรุ่นก่อนเนี่ยเป็นอาซาบแต่สำหรับประชาชาติของฉันเนี่ยเป็นเราะห์มะห์
อืมอืม อืม อ๋อ
และท่านนบีบอกว่าวัลมะตูนุชะฮีดคนที่เสียชีวิตด้วยโรคระบาดนี่ชะฮีดและก็หะดีษอีกบทหนึ่งนะครับวัลมะบตูนุคนที่เสียชีวิตในโรคภายในโควิดเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันปัญหาจากปอดคนที่เสียชีวิตจากโรคภายในมะบตูนชะฮีดก็เป็นชะฮีดเหมือนกันแสดงว่าหะดีษหลายบทนะครับที่จะรองรับว่าการเสียชีวิตของมารดาของท่านเนี่ยเป็นการเสียชีวิตที่เป็นชะฮีดนะครับหวังว่าเราจะเมตตาท่านนะครับอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับท่านโดยที่เราไม่รู้ก็ได้อันนี้ก็น่าเป็นกำลังใจสุดยอดอยู่แล้วนะครับว่า
อืม
เราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องเสียใจในเรื่องนี้นะครับอัลลอฮ์ทดสอบมาแบบนี้เลือกให้มารดาเสียชีวิตในช่วงโรคระบาดนี่ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าเป็นเรื่องที่อัลลอฮ์เลือกเรื่องดีให้ให้ท่านนะครับ